ໂອ້ຍ ເບື່ອເດ້ ໄອບາດໄດ້ຍ່ຽວຈົນຈັກເຫຍ ຍ່ຽວຈົນຢອດ. ຂຶ້ນຈາກກ່ຽວເຂົ້າຊຸດນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົງກ່ຽວເຂົ້າກັນເນາະ ເສື້ອຈົນປຽກ. <coughs> ໄອບາດໄດ້ຈົນນ້ຳຕາແຕກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຄໍ. ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້. <coughs> ຂຶ້ນຈາກກ່ຽວເຂົ້າ 10 ໂມງກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນລິ້ວຂຶ້ນມາຮັບຂ່າວດີ. ໂອ້ຍ ຄືຮ້ອນແທ້ນະ ປົງອັນໂທລະສັບໃສ່. ມາຮັບຂ່າວດີພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ຫິວເຂົ້າຈົນສັ່ນ. ມາຮັບຂ່າວດີ. ໜ້າດຳແລ້ວກໍປັບໃຫ້ໜ້າເຈົ້າຂອງຂາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮັບຄວາມຈິງບໍ່ໄດ້ ยอมรับความจริงไม่ได้ อัน 246 ນີ້ ມາຮັບຂ່າວດີ ເງິນດອນກະລົງທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເຊັກມັນກະມີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນເນາະ ໂຕນ້ອຍພະໂລ ເບິ່ງຕາເປົ່າຍັງບໍ່ຢາກເຫັນ. ມາຮັບເງິນດອນ 200 ດອນພີ່ນ້ອງ ແລກ 100 ໄດ້ 3,200 ເນາະ ໄດ້ 6,400 ພີ່ນ້ອງ <coughs> ໄດ້ 6,400 ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເດີ້ວ່າເປັນຂອງໃຜແນ່ພີ່ນ້ອງຈ້າເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ບອກ ເພາະວ່າຈັກໜ້ອຍຄົນຫຼືຫຼາຍຄົນ ມີແຕ່ຖ້າເບິ່ງຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກະໄດ້ຮັບຂ່າວດີແລ້ວກະຊິສະຫຼອງຕ້ອນຮັບລູກຊາຍເນາະ ໄປປັ່ນເຂົ້າແລ້ວກະກັບມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍພໍ່ໄດ້ນາສອງໄຮ່ສອງລ່ອງ ແລ້ວກະໃຫ້ເພິ່ນພັກຜ່ອນ ມື້ແລງໄປຕໍ່ອີກ ດຽວລຸງໂທຫາວ່າຊັ້ນ. ຂຶ້ນມາຮັບເງິນແລ້ວກະຊື້ຈຸ່ມຈີນພີ່ນ້ອງ. ຈຸ່ມຈີນນະມີຫຍັງ? ມີລູກຊີ້ນ ຕີນໄກ່ ໝຶກ ກຸ້ງ ຊີ້ນໝູ. ອັນນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງເມືອງນອກ ຄຸນປ້າເນາະ ເພິ່ນກະເຄີຍຊ່ອຍເຫຼືອຄົນທຸກຍາກໄຮ້ມາຫຼາຍໆເຄສເນາະ. ຂອບຄຸນຄຸນປ້າຫຼາຍໆເດີ້ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນຄືກັນ. ຂອບຄຸນປ້າທາງເມືອງນອກຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ຄຸນປ້າຢູ່ດີມີແຮງ ກິດຈະການງານຮຸ່ງເຮືອງເດີ້ປ້າເດີ້ ຮຸ່ງເຮືອງເຫຼືອງເຫຼື້ອມ ໃຫ້ປ້າໝັ້ນຍືນ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ເຫຼນໃຫ້ຫຼອດເດີ້ປ້າເດີ້. ຫາເງິນຫາຄຳກໍໃຫ້ມັນໝານປ້າເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน หนาว เปิดแอร์แฮงแล้วก็หนาว เกี่ยวว่าเหื่อสัตว์เนี่ย สงสัยหนาวเหื่อพี่น้อง เพราะว่าเหื่อนะมันเปียกแล้วมันหนาว ห่วย เป็นแนวใดเกาะ ลุงบ่สบายบ่นี่ฮะ คนคือเต็มเฮือน เฮาว่ามันฮ้อนแดด อันนั้นแผะแดดไหม้หน้าเฮาก็เลยว่าบ่ลง เป็นไดเขาคือแล่นมากันแซวๆ ลุงบ่สบายบ่ หึ ของในคนตาบอดเนาะพี่น้อง ตาบอด ชายเป็นผู้ดูแลกะ ลูกสาวน่ะอยู่กรุงเทพ จักอยู่แถวใด อยู่กับลูกชาย บ่ได้ไปไสแหละ ลูกชายของพ่อตาบอดเนาะ เบิ่งแยงกันอยู่หั่นแหละ เบิดมื้อเท้าค่ำ กินข้าวกินน้ำก็แต่งให้ เข้าห้องน้ำก็พาไป จักเป็นหยังเนาะ ได้เห็นพ่อที่แท็กยืนเบิ่งอยู่พุ้น ผู้เพิ่นก็นั่งอยู่ในเฮือน เอาแนวกินลงไปให้ย่าพี่น้อง ได้ปลาทูกับบักถั่ว เฮาก็ซื้อสองมัดบักถั่วก็ได้ เห็นนั่งอยู่ลุงก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ เบิ่ง อันเด้ เด้นะ แต่ว่าตาบอดพี่น้อง บอดคักบอดแน่แหละ ไฮ่นาตากล้าก็ขาย รถรางก็ขายเบิดแล้วมาปัวตัวเอง บอดบ่เห็นหยังพุ้นล่ะ มืดตึ๊บเนาะ ชีวิต ไปพี่น้อง <coughs> เมือพ้อกันอยู่เฮือนเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน FC ทุกคนทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เกี่ยวก็สิค่อยเกี่ยวไปแหละพี่น้อง ประมาณ มันสิบ่ได้เซาเมื่อยพี่น้อง มันสิสุกไปเรื่อยๆ ข้าวนะ ฮอดเถิงแล้วพี่น้อง อยู่ใน อยู่ใน เข้าทางนี้ คานเข้าไป มันอยู่ทางนั้นนะ เข้าทางนั้นมันแคบโพด
โอ้ย เย็นเว้ยเข้ามานี่
เอายังนั่น ก็เขาเอายังลงใส่
ไปเอาขึ้นเทิงพุ้น เอาขึ้นเทิงพุ้น ซอยหมึกซอยหมู มากินอันนั้นก่อนให้พ่อมึงซอย
ซอยแล้วแหละ
ไปใส่นะบ่ได้เด้อ
สิซอยก็ไปซอยแล้วแม่สนะ คันบ่กินก็ได้
ใส่แล้ว
สิกินส้มเฮามา ปลา เอาผักเสริมมา กูออกมายังจนเหี่ยวนี่นะ เอาของเปาะนี่ เหี่ยวเขารออยู่
มาข้างหม้อแล้ว เฮ็ดข้าวเดียวนี่ก็เฮ็ด
ซอยหมึกแล้วก็ซอยหมึกกับกุ้งนะ แช่ใส่น้ำเกลือ เดี๋ยวข้างหม้อแป๊บหนึ่ง โอ้ย เมื่อย จนเหงา วัด 400,000 กว่าพี่น้องเนาะ บ่ฮอดพัน มี อันนี้ถุงหนึ่ง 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 ย่อขึ้นมา หาอันไม้ย่อขึ้นมา แล้วก็ตีนไก่เคิ่งโล ขั่ว อันนี้เขาเอิ้นจุ่มจีนเนาะ คล้ายๆหมูกระทะหั้นแหละ แล้วก็เห็ดเข็ม เห็ดอันนี้ถุงหนึ่ง ผักหม สลองอันต้อนรับลูกชายกลับมาเข้าสู่หน้าเวียก เฮาก็ครั้งแรกเนาะที่สิเฮ็ดกิน แล้วก็ในรอบหลายเดือน มันบ่ดอกบ่ฮะ มันดอกละอย่าได้ เข้าหม้อกูเบิด แต่กี้ว่าคิดอยากแต่เฮิงแล้วแหละว่าสิกินสามพ่อลูก ว่าได้ยินข่าวว่าลูกชายสิลงมา ก็เลยถ้าลูกชายว่ะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินพร้อมกันว่ะ ลูกชายเพิ่นว่าป้าพากินอยู่ว่าซั่น
สบายดีป้าลุง
แนวใดป้า ป้าเฮ็ดให้กินแนวใด
แนวนี้แหละ คือกัน
เออ โอ้ ป้า
แจ่วลาวก็เฮ็ด เฮ็ดผักเผ็ด ลาวเฮ็ดหวานเจ้
ป้าใจดีแท้เนาะ ป้านี่
เจ้าเป็นคนบ่กินเผ็ด กินหวาน
ๆ อันนี้แจ่วเฮาซื้อมาแต่เฮิงแล้ว แต่เฮาบ่ทันป่วยเนาะ
หากคันเฮาเข้าครัวน่ะ ห่วย เผ็ดเค็มหน่อย
แจ่วเสฉวนเฮาสั่งมาหนึ่งปุก ตั้งแต่เฮาบ่ทันป่วย คิดอยากเนาะว่าสิกิน บัดแล้วบัดตัวเองป่วยก่อน
ได้ขี้ไก่
ก็เลยอด เอาไม้มาเขี่ยลง เสร็จแล้ว บ่วงมือลิงอยู่ แอบแดงๆอยู่ใน เข้าไปเอาไปพอมึง แล้วนะพี่น้อง กะรอแค่มันเดือด อย่าเพิ่งลูก อย่าเพิ่ง รอแค่มันเดือดแล้วก็กินได้เนาะพี่น้อง กำลังพด อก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  ของกะเอาลงทันเบิดพี่น้อง ซื้อมาอย่างละครึ่งโลพี่น้องจ้า
แม่ มันแหมพีชบ่ได้
กินฉลองกับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ในรอบหลายเดือน ตั้งแต่พุ้น บ่ลอยตั้งแต่อะอยู่บ่ หลายเดือนแฮงอีหลี ก็บ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ติ อย่างมันปลารถ กะเบิด 400,000 กว่า มันทันเงินเท่าใดเนาะ สิตายหยังอันนี้ ว้าย รถเดียบบ่ลูก หึ ยังตำแจ่วสามรสอยู่ น้ำจิ้มซีฟู้ด รอรถปั่น จักหน่อยลุงโทรมาว่าซั่น แซ่บอยู่บ่ เบิ่งให้แม่ซิมเบิ่ง
จักคือกัน
เก็บให้แม่แล้วบ่ผักนะ เก็บเข้าตู้แล้วบ่
เฮาใส่เบิด <coughs> เป็นไง เผ็ด
เอาถ้วยน้อยลงมาตักฮิรัน มันจาง มันจาง ไม่ใช่น้ำปลา คือว่าน้ำปลาฮิรัน
ปลากับถ้วย
ถ้วยน้อยมาตักนำเด้อ สอง <coughs> จุ่มจีนพี่น้อง แต่ว่าคล้ายๆหมูกระทะเนาะ แต่ว่าเขาจะเอิ้นว่าเสฉวน หรือว่าจุ่มจีน
มาเด้อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต
เอาวิวทุ่งนาดอก
ออกไว้ก่อน
อุ้ย ลูกบักห่าตะลำ <laughs> โอ้ยโอ้ยแม่เหยียบค่อยๆลูกแม่บ่เห็นขอโทษ โอ้ย
จะไปเหยียบขามัน
นอนต่อแพงแพงแม่บ่เห็นลูก
แม่จนมันจนเป็นกระดูกหักหมดแล้ว
ห้อยสองคันเหยียบเฮ้ย โดดสองคัน
พี่ กระดูกหักหักตัวนี้เด้
บ่ต้องค้นมันดอกจุ่ม
อุ้ยไปกินคู่มือแบบนี้น้ำ
แล้วลงแล้ว
หนักขึ้นแน่นอนพี่น้อง
สิขึ้นได้น้ำหนักส่ำเก่า
พอได้แท็กว่าไปกินแบบนี้คู่มือถูกว่าซั่น
อ้าวบ่ถูกตัวเลยเนาะมาร้านเขามาแล้ว
ก็ถูกหั่นแหละเนาะ
ผักนะเอาลงหลายๆติ
เงินเขาคู่มือแค่อยู่
เออ
อันเดือนละเถื่อก็สิยาก
มาให้สวยหน่อยมาแบบทุก
เอามาเอาไปตักฮีนั่นเอาน้ำจิ้มในโคกไปตัก
สองอันเนาะ
กินมันจังมีแห้งอันย่อเข่า จังมีแห้งอ่ะ
โดนๆกินเทื่อนึงได้ร้านเลยบ่ได้กินตลอด
กินอาเห็นให้กินแล้วกินโดนๆกินเถื่อหนึ่งบ่ได้กินจักเถื่อบ่แม่นบ่ ฮะ บ่กินจักเถื่อว่าซั่น
เฮาก็ได้กินจักเทื่อคือบ่ได้กินจักเทื่อ
เฮาก็บ่ได้กินจักเถื่อ
มีแต่เฮาแล้วได้กิน
เออ
มาก็ซื้ออันน่ะมาให้แม่ เฒ่าแม่พี่น้อง
ล้างมือ
ซื้อปลาทูโลนึง
ลางมือจะมีสุภาพบ่ต้องกินข้าวเพลเลยเนี่ย
กับมะกัวมัดหนึ่ง
บ่อยากบ่เลย
ผู้ใดผู้ 4 โมง 5 โมงพุ่นแหละ
บ่อยากบ่
ลางมือ
บ่อยาก
ก็อยากอยู่
เอาถ้วยไปให้รัดแน่
มันแบบเฮ็ดเวียกมันพาวอยากให้เขาพาวเขาทาเอารถเด้
ไปนี่
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เศร้าอยาก
คุณนั่งอยู่พุ่นแล้ว
ลืมเลย
บดีปลาลุงเบิดแล้วบ่
บัดดีปลาลุงเด้อลูกเด้อ
สวัสดีอีกรอบเดินไปเลย
ออกมาพี่น้อง
สบายดีอีกรอบ
สวัสดีปะลุง ยืนดอกเฮา เห็นมันแคบโพดเลย
นี่แหละ มีร้าน
เก็บขยะก่อน
ยังมีงานให้เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
กินแบบพาว กินแบบเตรียมแลน
เพื่อลงหน่อยเท่านั้น
อุ้ยหลายละได้
แกจนหมดอีหลาน
อิหยังปูอัดนะ
นี่มันสุกแล้วนี่เอาเลยแม่ทิน ทำเองอยู่
เอาขึ้นลูก
คำแอลเหมือนคุณเจ้ากิน
ขึ้นขึ้น
อ๋อ อืม ครับ
ขึ้นรถลูกนั่งได้อยู่
น้อยโพด
นั่งได้นั่งได้
อ๋อ
แล้วแต่อยากตีลังกากินก็แล้วแต่ ใช้อันบวกมือลิ้นอีหละเด้อ
ตักก็ได้เลยล่ะ
อืม
เบิ้งตัก มาบ่สิตัก
หมักแล้วก็ตักเอาหมักตัวใดกินตัวใดแล้วเอาลงแล้วปูอัดนะ
เอาออกตัวนั้นบ่มีหยัง
ปูอัดปูอัดปูอัดอีหละ
มีบ่
หมูเนี่ย
ได้นี่เด้อ
เออ ตักให้ร้านน้ำเฮ็ดบ่เป็น
สุกแล้วบ่หมูน่ะลูก
ตักให้น้องแล้ว
ยังมันเอาเองมัน
มันเผ็ดเลย
เอาบ่ทันกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
อันยามานี่นะ
ขออภัยหลาย <coughs> ข้าวเที่ยงบ่ทันกินเด้อตอนนี้นะ
อันนั้นมันคือบ่ลงเหรอ
เอาไว้
มันสิเอาลงตารางพัด ย่านหมากับไก่
มื้อนี้บ่ได้ฮ้องไผเด้อพี่น้อง
เงียบเข้ามาลูก ให้กินกับครอบครัวก่อนพี่น้องเอ้ย ในห้องเอ้ยน้องเนาะ แต่ข้าวปุ้นก็ยังเต็มเฮือนเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ขอต้อนรับลูกชายแบบ ครอบครัวอบอุ่นเนาะก็มีหลานชายมา
เกี่ยวข้าว
มานอนอยู่พี่เมื่อคืนนี่ก็ได้เพิ่นมานอนอยู่พี่ ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ บ่ได้กินข้าวเช้าพากันไปเลย ตื่นแต่บ่นอนประมาณ5 โมง
หาโมงหาโมงปลาย
5โมงกว่าๆแล้วก็ไปกันแล้วก็กินข้าวเช้าอยู่พุ่นเลยว่าซั่น
เอาบัวกันไว้เด้อ บวงสดนะบ่
บ่สุดอ่ะ
สดหยังเลย
มันสดน้ำตัว
ตัก
น้ำจิ้มนะเอาเนี้ยไปหาบักลั่นพู
แล้วก็ถึงอยู่มือมันยาว
พักนะเอาลงอีกบ่
ข้าวก้อน เอาคือสุด
เบิ่งค่ะมันแซ่บอยู่บ่สู่เส้นดำๆนี่โซ
ก็คือกับกระปุ่นแหล้วมันแต่มันสิแข็งกว่ากระปุ่นหน่อยนึง
แซ่บ
ตักตักละ
ตักเอาลูกเอา
โอ้ย
ตักให้มันออกมา
ให้มันเอาเองเฮ้ย มึงจะเอาหยัง
ครับผม สีเขียว
เอาแล้วลูกหมักตัวใดเต็มที่
ใส่ใหญ่
กระถินน่ะอยากตั้งแต่อ้ายบ่ทันมาแม่ละบอกว่าถ้ากินพร้อมอ้ายก่อนลูก พ่อก็ว่าโอ้ยสิกินให้ยังให้เจ้าเศร้าเศร้าคักๆซะก่อนเพิ่นว่า เออ
และ
อยากเห็นสูอยู่บ่สูเห็นแต่หัวบ่
ไม่มี ไม่มี
ตัวเองก็เจ็บหลังอยู่นั่นนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไป
จักสิเฮ็ดเวียกได้จักน้ำนี่ยังวะนั่งรถไปก็ยังเจ็บ เจ็บหลังกับเจ็บ
เตะตาบาดว่าหยอกน้ำแล้ว
เจ็บหมองแพ้หน้าท้องนี่หักเจ็บอยู่ใน
แต่
สู้บ่ได้ใส่น้ำจิ้มบ่สู้ ลั่นเอาบ่ยาง มัดผมขึ้นนะลูก เอาบ่ยางนะ
ตักให้มันเต็ม
ทรงเท่เลย
จะเอาลงมา
ตักมันเต็ม
ตัก
อุ้ยให้มันผูกกระปุกอยู่นี่เฮ้ยเขาบ่ได้ให้มันออกอันนั้นใด
เออ โอ้ไพ่บ่ได้ใส่ขึ้น
แนวทรงเคินทรงบุเฒ่ากินหูกินตา
เอาบ่ผู้อ่านเลยอ่ะเอาถ้วยมา
เขาตักเองตักเอารถ
อ่ะรักเออ
เออบ่เอาบ่เอา ได้แสกมา ผู้สาวบ่
มันคือกินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นเนี่ย
แล้วมันแซ่บอยู่ มันก็บ่ได้มีคือกระปุ้นมันมีลูกชิ้น
หักหักกูบ่ได้กินหน้ามาแล้วสู
มันเป็นปืนที่ หน้ามันน่ะมันแท้เขาปรุงจะปรุงอยู่วะ
ว่าแต่จอย ปรุง มันบ่แซ่บบ่กูว่าแม่ปรุง
เห็นแล้วแซ่บก็มาแซ่บแล้ว เอามา
จอย
จอย แซ่บ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวบ่ได้ลงเกี่ยวข้าวติ เออ สิลงเกี่ยวข้าวแล้วว่าซั่นเขาใส่มามะขาม
มาเด้อ
เอิ้น
เยอะ
น้ำแดงกับอาสวยพระลูกแม่ตาให้เจ้าจ่อยกินน้ำ
เล่นเลย
เอาขึ้นเอาถ้วยให้แม่นะลูก
บ่อยป่ะ
เนาะงานนั้นมีทางแตน
ไป เด้นะห่างแตน
เพราะอันนี้ ก็ข้าบ่มีบ่
มามา
เฮ้ยไปนั่งเฮียงผู้บ่าวว่าเอ็งตักให้กิน
อ่าอิ่มเลย สบายดีพี่น้องเขาอิ่มเลยเฮ้ย
บ่กินน้ำติ
บ่มาเป็นยังเถอะ
กินข้าวกับยังเฮ้ย
ทอดปลาเค็ง ในหน้าหาหายสิแกมแรกมื้อนี้
จักคนได้หาให้
โอ้เสียดามหลายคนนั่นแหละ
10
เอามึงบ่กินน้ำกูติ
บ่ให้บ่
สิลงเกี่ยวข้าวแล้วพาเอา
เก็บข้าวก่อน
ใครจะขึ้นมาค้ามน่ะ
เจ๊นั่นแหละ
ตาอีเหน่ามึง
โน้จะเก็บได้
มึงจับดีๆเด้อจ่อย
อ่า
ตกลงกูย่านได้
พอดีได้ตัดเลยสมคำตรงนี้
มันแท้ต้องเอาพัดลมมาเป่า
มามาโตโน่เอา เอาเด้อ มาเด้อโตโน่เด้อ
จะยินกูอยู่บ่ โตโน่ มากินลูกเคยมากินอันนี้นะมันไม่เท่าเลยมา
โอ้
กินแล้ว กินแล้วอ่ะจัน
เคย
โอ้ ในรอบหลายเดือนพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ยหลายปีก่อนมาอยู่นี่ 20 ปีแล้ว
แต่ว่า
ยังบ่ได้กินอันนี้
แมนบ่ได้กินอันนี้แต่มันคล้ายๆหมูกระทะ แต่ข่าวดีน่ะจังเบิ่งอีกว่าสิเป็นน้องไผ่เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดให้บ่สุก
เอาลงมา
สิไปนำหาโตคนอีก
เอาลงมา ชุดซองแล้วบัดนี้น้ำมันสิเบิด
สิไปนำหาโตคนอีก
ลงแล้ว น้ำมันหมดแล้วนี่
มันบุกเนาะ
ชุดใหม่
มึงจับดีๆเด้อ แห่งกระน้ำมักจับอยู่ในกันหัวหัน ฮอดมันลวกปากกู ตายลงหมองเก่า
ตักอยู่ลุ่มเลยทู โอ้ กันนุ่มลงนี่ก็ห่วง เจ้าใส่น้ำหน่อยมันหมดติ เอาบ่ กิน กินแล้วเซ่บ่
แซ่บกว่าหมูกระทะเว้ย
เซ่ส่วนบ่
นะครับ มึงว่าโย มันโอเคกว่าหมูกระทะแต่ว่าแซ่บคนละแบบ
บัดงบด้วยก่อน
งบกะพอๆกัน เพราะว่าเขาใส่แจ่วเด้พี่น้องแจ่วเสฉวนนะเด้หมูกระทะยังว่าบ่มีแจ่วเสฉวน อันนี้เขาขัวใส่กันกับตีนไก่นั่นน้ำแจ่วนะ
แซ่บอยู่หักแซ่บเป็นคนละแนว
อายไพ่มาเข้านะกูเพียง ตีนไก่
เฮาก็คือว่าจะไปส่องบ่แล้วก็ยังเลี้ยวมาเห็นเฮาบ่เห็น
แม่น่ะบังอีร้อยเพิ่นน่ะอีร้อยบ่หยังปะหนังผม
อืมหาทางไหนทางพุ่นเหรอ ไป
ไปบ่ได้ไปพุ่นได้เลย
ไปมาหาอีแม่
มาพอ
หากูเนี่ยนั่นเต็มๆเลย
ชุกอยู่เฮ็ด
โอ้ยจนผด
ทางไอ้แม่กุ้งนะร้อย
รถตักแดด
ยำมันมุนแน่น เลิกการสมาธิ
อ้าวโก้ อากาศสมาฮ้อนเด้อ
เฮ้ยบ่ได้เรื่องเลย นี่นะ
พัดลมพัดลมอยู่ไหน
บ่ได้เรื่อง
มันเป็นหยัง
จะเป็นอะไร
คือได้เปิดพัดลมไหมล่ะ
พัดลมพัดลมพัดลม
พัดลมอยู่นั่นนี่ล่ะ
เปิดลงทางพุ่น ได้อยู่
เอากินเลย เอาไว้กินลายนะมึง
น้ำมันคือก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวน้ำตก
มีลั่นเพราะว่าคือกระปุ้น
เอาในเด้ออันคือ
เบอร์3
เบอร์3เหรอ
ใส่บ่ได้พัดลมก็ได้
ฮอด
พัดลมอัตโนมัติ
โย ก็ปิวมาจากกันไปเลย
ยุบไปอยู่พวกมัน
อันตราย เติมอีกเหรอแม่น่ะ
อาม่าก็บ่เห็นหล่นลงเตี้ย
เห็นและจอดขมืดมืด
ในคอกเราเห็นบ่
ยามมันแหลกเนี่ยนะมันมุนๆน่ะนะ แล้วก็จังค่ายสิ
มันสิกินกลางคืน กินหัวแลงแบบบ่อยู่พร้อมกันหั้นนะพี่น้อง
งบก็บ่หลายบ่น้อยดอก
<coughs> อยู่บ่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบ ก็เลยเอาตอนว่างๆ เลยซะ นี่ก็ยังลูกสาวก็ยังบ่ได้ให้ไปโรงเรียนซ้ำเลย
เฮ้ย
ตอนแลง
ตัวนี้กับตัวนั้นตัวใดงบหลายกว่ากัน กับหมูตัวนั้น เท่ากันเนาะ หัวมันน่ะ มันแหละ งามมาทีมเนาะ
เผ็ด
ยาว
เก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้อง เผ็ดเนาะ
สบายดี
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมเด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน